Accord รุ่นไฮบริดยอดผ่อนก็ตีสัก10,000ถึง15,000ถ้ารับได้เนี่ยก็ลองแวะเข้ามาดูก่อน ประวัติศูนย์ดอกเบี้ย0% ลุยว่าที่รถใหญ่นะ ก็จะมี Accord กับ Camry พี่มีทั้ง 2 รุ่น รุ่นข้างหลังพี่เนี่ยเป็น Accord รุ่น Hybrid Hybrid ก็มีแค่ Hybrid กับน้ำมัน ไฟฟ้ายังไม่มี <laughs> ด้านหลังครับ Accord Hybrid สีขาว แอมเปิดฝั่งนู้นให้พี่หน่อย Accord Hybrid สีขาว ตัวนี้นะครับภายในดำแจ้งก่อนแล้วก็หน้าจอจะได้ตัวแบบนี้มา ถามพี่ว่าถ้าเกิดมันเป็นไฮบริดอีกรุ่นหนึ่งจะแตกต่างยังไง ก็คือไม่มีหลังคาซันรูฟ เข้าใจตรงกันแบบนี้ก่อน แล้วก็ตัวน้ำมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งน้ำมันจะเป็นลายล้อแม็กอีกแบบหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้กล้องเดี๋ยวแพนไปที่ที่พี่บอกแคมรี่พี่ก็มี 2 ตัว มีเยอะเลยแหละ แต่เห็นแค่ 2 ตัวตรงนี้ แต่ตอนนี้พี่ให้มาดู Accord ก่อน Accord Gen นี้จะเริ่มแต่ปี 19 20 21 22 แต่ถ้า 22 ไปปลายๆจะเป็น Minor Change แล้วนะ ราคาแจ้งให้ทราบก่อนจะไปไกล ราคา Accord Hybrid อ่ะ มันจะเริ่มต้นประมาณสัก 800,000 บวกลบ 50,000 อยู่ที่เลขไมล์อยู่ที่สภาพนะ ถ้าเป็นตัวน้ำมันก็อยู่ประมาณสัก 600,000 บวกลบ 50,000 อยู่ประมาณนี้ ยอดผ่อนก็ตีสัก10,000ถึง15,000ถ้ารับได้เนี่ยก็ลองแวะเข้ามาดูก่อน เพราะงั้นแต่ไม่ใช่มาถึงปุ๊บอยากได้ Accord ผ่อน 6,000 คุณไป Vios เลยนะ คุณไป Vios เลย คุณอย่ามารุ่นนี้นะ แจ้งก่อน เพราะงั้นแล้วก็แวะพูดถึงเรื่องธนาคารหรือไฟแนนซ์ก่อนหลักๆครับรายรับต้อง 2 เท่าแล้วกันเนาะเอาหลักการแล้วกันคุณซื้อรถ 13,000คุณควรจะมีรายรับ 26,000 ประมาณนี้นะ ซื้อรถผ่อน 15,000คุณรายรับ 30,000 เพราะงั้นเอาประมาณนี้เดินเดินเดินผ่านใช่ไหมพนักงานพี่สวยทุกคนที่นี่ <laughs> เพราะงั้นยังไงสนใจเรื่องรถ Accord คันนี้แล้วกัน มีประมาณสัก8คันนะ ถ้าเป็นไฮบริดนะน้ำมันก็มีสัก5คัน แต่เรื่องไฮบริดมีทุกรุ่นนะ เฮ้ย หันกล้องนี่ ทำอะไรเนี่ยออกสื่ออีกแล้ว <laughs> ชอบเลย ยิงผิดพรบคอมนะไอ้พวกนี้ชอบถ่ายรูปพี่ลงซีตัวเนี่ย ถ้ายังไงสนใจรถครับ ประวัติศูนย์ดอกเบี้ย0%เป็นออโต้คาร์ครับ มีทุกรุ่นนะ เฮ้ย หันกล้องนี่ ทำอะไรเนี่ย ออกสื่ออีกแล้ว <laughs> ชอบเลย ยิงผิดพรบคอมนะไอ้พวกนี้ชอบถ่ายรูปพี่ลงซีตัวเนี่ย ถ้ายังไงสนใจรถครับ ประวัติศูนย์ดอกเบี้ย0%เป็นออโต้คาร์ครับ